สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกันเช่นเคยครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 23 เดือน 9 นะครับผมเมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์บอลในคู่ของเชลซีนะครับพบกับแอสตันวิลล่านะครับในบอล ลีกคัพนะครับผมเป็นบอลถ้วยนะครับผมก็จบสกอร์ไปนะครับเชลซีเสมอกับแอสตันวิลล่าไป1-1นะครับผมก็เป็นทางเชลซีนะครับชนะจุดโทษไปนะครับผม 4-3 นะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับสูตรก็วิเคราะห์ให้ไปที่แอสตันวิลล่านะครับผมลอง 1 ลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงแรกสูงเต็มนะครับผม ก็เมื่อวานนะครับก็ได้แค่ราคาเต็งนะครับผมสูงแรกไม่มานะครับสูงเต็มก็ไม่ถึงนะครับผมเกือบไปละนิดนึงนะครับผมขาดลูกเดียวนะโอเคใครที่ไปเต็งแอสตันวิลล่าเมื่อวานนะครับลอง 1 ลูกก็ได้รับทรัพย์กันไปเต็มๆเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปวิเคราะห์บอลในอิตาลีนะครับผมซีเรียอานะครับผมเป็นคู่ของโตริโน่นะครับพบกับลาซิโอวันนี้นะครับผมเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คู่นี้กันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งโตริโน่กันก่อนเลยนะครับว่า5นัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับ สำหรับโตริโน่ทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ทำได้ 11 ประตูนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับทำได้ 11 ประตูนะครับผมโอเคครับต่อไปลาซิโอนะครับลาซิโอทำได้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ทำได้ 11 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับสำหรับลาซิโอโอ้เท่ากันเลยนะครับผม ทั้ง2ทีมเท่ากันเลย ต่อไปก็อันดับกับคะแนนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับอันดับกับคะแนนนะครับ ลาซิโอนะครับอยู่อันดับ 8 นะครับผมคะแนน 7 นะครับ ลาซิโออันดับ 8 คะแนน 7 นะครับผม ส่วนโตริโนอันดับ 10 นะครับคะแนน 6 อันดับ 10 คะแนน 6 เรียบร้อยครับผมต่อไปก็เป็นราคานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูราคากันในเว็บที่เราเล่น สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นฝั่งของลาซิโอนะครับเปิดออกมาต่อที่ปปนะครับหรือว่าเสมอควบครึ่งนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับก็2ลูกครึ่งนะครับตีเป็นกลมๆไปเลยนะครับผม2ลูกครึ่งนะครับผม 2.5 โอเคครับเป็นทีมเยือนนะครับทีมต่อนะครับ ต่อรองนะครับปปนะครับเสมอควบครึ่งแล้วก็ราคาสูงต่ำ 2.5 นะครับผมกดวิเคราะห์ได้เลยครับ โอเคครับผลการคำนวณออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสูตรก็ให้ออกมาจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ 72% นะครับสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับผมส่วนโอกาสชนะนะครับสูตรก็ให้เล่นไปที่ทีมเยือนนะครับผมลาซิโอนะครับมีอยู่ 42% นะครับส่วนโตริโนมีอยู่ 40% นะครับก็ห่างกันแค่ 2% เองนะครับผมสูสีกันมากๆนะครับสำหรับคู่นี้เดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยเจอกันของทั้ง2ทีมนี้นะครับเพื่อวิเคราะห์ประกอบควบคู่กันไป มาดูภาพรวมและสถิติที่เคยเจอกันนะครับของทั้ง2ทีมนะครับในแมตช์ล่าสุดก็เสมอกันไปนะครับ0-0นะครับ แล้วก็แมตช์รองลงมานะครับผมก็เป็นฝั่งของลาซิโอนะครับชนะไปนะครับผมจากภาพรวมแล้วก็เป็นฝั่งของลาซิโอนะครับที่เอาชนะโตริโนได้มากกว่านะครับผมแล้วก็ที่ผ่านมาค่อนข้างออกสูงด้วยนะครับโอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้นะผมแนะนำนะครับผมเล่นเต็งไปที่ลาซิโอดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะเล่นตามสูตรนะ 2% ผมว่าลาซิโอก็เอาชนะได้นะครับส่วนราคาสูงแรกสูงเต็มนะครับผมว่าเล่นไปสูงแรกได้นะครับผมส่วนสูงเต็มราคา 2.5 ผมว่ามีโอกาสถึงนะครับใครจะไปสูงแรกหรือว่าสูงเต็มก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็เน้นไปที่ลาซิโอเต็งนะครับผมวันนี้ปอปอผมว่าลาซิโอเอาชนะได้นะครับโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์นะครับก็ตามผมมาได้เลยนะครับใครที่ไม่ชอบนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับดูเฉยๆหรือว่าไม่ต้องตามก็ได้นะครับผมโอเคครับสำหรับท่านไหนที่อยากได้โปรแกรมอยากได้ที่เด็ดก็เช่นเคยครับผมทักเข้ามาแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ